สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะนายองอาจวงศ์ประยูรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนเริ่มงาน เผยพร้อมทำงานร่วมกับทุกฝ่ายค่ะ นายองอาจวงศ์ประยูรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมด้วยนายสุธีพงษ์เพียรชอบคณะทำงานได้เดินทางเข้ากระทรวงศึกษาธิการอย่างเป็นทางการ ภายหลังที่นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีคนที่ 32 นำรัฐมนตรีที่ได้รับโปรดเกล้าแต่งตั้งเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนปฏิบัติหน้าที่ณพระที่นั่งอัมพรสถาน แขวงดุสิต เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร นายองอาจได้เริ่มต้นการปฏิบัติหน้าที่ด้วยการเข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกระทรวงศึกษาธิการเพื่อความเป็นสิริมงคลอาทิ พระพุทธรูปประจำกระทรวงศึกษาธิการ พระพุทธบารมีศักดิ์สิทธิ์สยามิสรจักรีสัตถีอนุสรณ์ศึกษาธรรังสรรค์ศาลพระภูมิ พระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 6 พระพุทธรูปหน้าสอส.และศาลปู่เจียม จากนั้นได้เดินทางเข้าห้องทำงานรัฐมนตรีโดยมีนายสุเทพแก่งสันเทียปลัดกระทรวงศึกษาธิการและคณะผู้บริหาร รวมทั้งข้าราชการและเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับ อย่างไรก็ตามนายองอาจยังไม่ได้มีการพูดถึงนโยบายการทำงานของตน ซึ่งจะต้องรอให้มีการแถลงนโยบายต่อสภาก่อน แต่มีการกล่าวสั้นๆนะคะว่าการศึกษาคือรากฐานสำคัญในการพัฒนาประเทศ ตนพร้อมที่จะทำงานร่วมกับทุกฝ่ายเพื่อยกระดับการศึกษาไทยให้เป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน